ไผ่ เขาเรียกอะไรนะไผ่กิมซุงพี่น้อง เนี่ยไผ่กิมซุง ปีเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องดูสภาพมันดิ นี่คือปีหนึ่ง ปลูกระยะห่างสี่เมตรนะต่อต่อต้นสี่เมตร มันคุมหญ้าอยู่เลยพี่น้องเนี่ยผมฉีดยาฆ่าหญ้าไปทีเดียวเท่านั้นเลยนอกจากนั้นมาไม่มีหญ้าเลย มันคุมอยู่เลยอ่ะพี่น้องนี่มันคุมอยู่เลย ปึ๊ดไปเลย อันนี้ก็ฉีดไปด้วยกันเนี่ย ยาฆ่าหญ้าฉีดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันยัง โผล่ขึ้นมาใหม่ก็หลอมกระแหลมเพราะว่า <laughs> มันคุมไม่อยู่นะพี่น้องโอ้โหไอ้กอไผ่นี่มันคุมปิดเลย นี่คือยอด นี่คือหน่อ หน่อเขาเรียกอะไร ไผ่ซางมนนะพี่น้องนี่นี่คือไผ่ซางมนที่ออกหน่อนะสมบูรณ์แล้วเขาเริ่มออกหน่ออย่างนี้แล้ว เดี๋ยวอีก อีกสามลำเนี่ยจะเท่าแขนละเท่าข้อแขนละสามลำเท่าข้อแขน อันนี้มันเริ่ม เริ่มจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน แล้วก็มานี่ไหมพี่น้องนี่เริ่มใหญ่ละ อีกสามลำอ่ะ อีกสามลำอ่ะ เท่าข้อแขน ไผ่ ไผ่สร้างมนที่เขาบอกว่ามันลำมันตรงนี่ อันนี้ก็ <coughs> พยอมลืมนาเนี่ย ไม่มีตายแล้วไม้ป่าพี่น้อง แตกยอดงามปัดหมดเลยดูเลยพี่น้องนี่ไปเนี่ย ผมปลูกไว้ทั้งหมดสี่สิบกอนะ สี่สิบกอ เดี๋ยวถึงเวลามันออกดอกเถอะพี่น้องผมปลูกสุดไปนู่นนะไปชายนู่นเลยชายนู่นนะคือทำแนวกันลม กันลมตรงที่โล่งๆนู่นน่ะพี่น้อง แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นดงอ้อย ใช้ไอ้เนี่ยปลูกเป็นแถวไปเนี่ยกันลมทำแนวบังลม ทำแนวบังลม ส่วนไอ้พวกนู้นไม่มีหรอกเพราะว่า เดี๋ยวเราก็เอาหน่อไปกินนะไผ่สั่งมนไผ่ กิมซุง ไผ่เลี้ยงน้องอยู่ฝั่งทางนู้นหมดเลย นี่แหละคือจัดระเบียบในสวนประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ประมาณนี้เลย แบกเป็นโซนโซนฝั่งสองฝั่ง ฝั่งนี้ผลไม้ ฝั่งนี้กล้วยล้วนๆเห็นไหมพี่น้อง <laughs> คนละซีก เอาตะไคร้กับข่านี่เป็นเป็นแนวแบ่งแบ่งแบ่งช่องไว้ ทำทางรถเข้าตรงกลางเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย